สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ มีเรื่องเล่ามาประกอบกันกับการทำเล็บอีกแล้วเนาะ ก็อยากให้เพื่อนมีอะไรดูแล้วก็มีอะไรฟัง เพื่อเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็น เรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงนะคะ เรื่องนี้เป็นคนข้างบ้านเนาะ คนข้างบ้านท่านเป็นอาจารย์นะคะ ตอนนี้อายุของท่านนี่ก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าแล้วค่ะ ก็แก่ๆกว่าพ่อของของ ของตานะคะ แต่ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมา สักสมัยที่แกอายุประมาณยี่สิบตอนเป็นครูใหม่ๆนะคะ ก็เป็นผู้หญิงทั่วไปเนาะ พอจบครูมานะคะ ในชั้นนั้นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เรียกไม่ถูก <laughs> ที่เขาจบกัน อะไรปเจ็ดปอะไรนั่นแหละ แล้วเขาก็ไปเป็นครู นะคะ ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนชายล้วนเนาะมหนึ่งถึงมหกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเขาเป็นคนสวยนะคะ เป็นลูกคนจีนเนาะ อ่า ก็ได้พบรักกับคุณครูนะ ซึ่ง อ่าท่านสอนท่านสอน ภาษาอังกฤษอยู่นะคะ ไม่แน่ใจนะว่าสอนมปลายหรือว่ามต้นนะคะ แต่ว่าได้พบรักกับครูพละของโรงเรียนในสมัยนั้นนะคุณครูท่านชายคนนี้นะคะ ท่านเป็นคนหน้าตาดีเนาะ ก็หลงรักอะเนาะ โดยไม่สนใจเลยว่า คนอื่นเขาเตือนกันนะคะว่า เออ ดูให้ดี คนเนี้ยเขาเจ้าชู้นะ ให้ระวังอะไรเงี้ย ก็ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหมดนะคะ เพื่อที่ว่าจะมาแต่งงานกับผู้ชายคนนี้นะคะ ก็แต่งค่ะ จนมีลูกด้วยกันนะคะสองคน คนโตเป็นผู้หญิงนะคะ คนที่สองเป็นผู้ชายในในลักษณะที่แบบว่า ท่านอยู่บ้านเป็นบ้านพักครูที่ว่าอยู่ในโรงเรียนเนาะ ซึ่งบ้านพักครูเนี่ยจะเป็นเรือนไม้นะคะ เรือนไม้ที่มีใต้ถุนนะทุกคนนะ คงนึกออกลักษณะคือเก่าเก่านะคะ แล้วข้างๆบ้านเนี่ยก็จะเป็นต้น หูกวางเนาะ เป็นต้นใหญ่เลยนะ ต้นใหญ่นี่คือใหญ่แผ่ก้านแบบโอบบ้านเลย ในตอนนั้นนะคะ พี่ๆเนาะ พี่ๆก็คือลูก ของอาจารย์ท่านนี้นะคะ เขา อายุมากกว่าตา ก็ประมาณ สองสามปีนะคะ ไม่มาก ก็ คือตอนนั้นน่ะ เขามาเล่าให้ฟังเนาะว่าเหตุการณ์ที่บ้านนั้นน่ะมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็มีการเล่าให้ฟังว่า เออเนี่ย ตอนที่อยู่ที่นั่นนะ ไม่มีใครกล้าขึ้นชั้นบนหรอก เพราะชั้นบนน่ะ มันจะมีเสียงคนเดิน มันจะมีเสียงที่ ทำให้ทุกคนรู้สึกกลัวนะคะ แล้วได้ขึ้นไปดูไหมว่าไอ้เสียงเดินเนี้ยมันมาจากอะไร มันอาจจะมาจากแมวก็ได้อะไรเงี้ย แต่ทุกคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มี ท่านไม่ได้เลี้ยงแมว แล้วขึ้นไปทุกครั้งเจอแต่รอยเท้าคนไม่เคยเจอรอยเท้าแมวเลย นะคะ แล้วก็ไม่ได้พูดว่าอะไรนะคะ เขาก็บอกว่า คือทุกคนเขาได้ตะกัวแล้วเขาก็อาศัยว่านอนข้างล่าง เพราะว่าเขาก็ อ่า รีโนเวทให้มีห้องนอนข้างล่างได้ในขณะนั้นนะคะ ทุกคนก็ ก็พูดถึงเรื่องนี้เนาะ แล้วเขาก็เริ่มแล้วล่ะ เริ่มที่จะมาซื้อบ้าน ซึ่งที่อย่างที่ตาบอกนะคะ บ้านตาเป็นทาวน์เฮาส์นะ เขาก็จะมาซื้อบ้านที่อยู่ข้างในเข้าไปประมาณนี้นะคะ ก็ในตอนนั้นนะคะ ท่านอาจารย์ผู้ชายเขาก็มีเมียน้อยค่ะ เมียน้อยก็ไม่ใช่คิดใครที่ไหนเลย เป็นครูคณิตศาสตร์ในโรงเรียนนั่นแหละ แล้วด้วยความที่ว่าคุณครู คนนี้นะคะ ตาให้ชื่อว่าครู ครูอิงก็แล้วกันเนาะ ครูอิงเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีปากมีเสียง เป็นคนที่ไม่ ไม่ต่อล้อต่อเถียงกับใคร เหมือนกับว่า มึงจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ เมียน้อยเนี่ย เขาเป็นคนชอบถากถางค่ะ เขาถากถางว่าข้านี่เก่ง สามารถแย่งสามีของเธอได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ทำให้คุณครูท่านอื่นๆเนี่ย ที่สงสารครูอิงเนาะ ก็เลยเหมือนประมาณว่า เออ มึงหุบปากหุบคำของมึงซะมั่ง มึงอย่าเที่ยวมาพูดอย่างนี้ เขาไม่ต่อล้อต่อเถียงกัน ใช่ว่าเขาจะไม่รู้สึกอะไร ในวันเนี้ย มึงแย่งผัวเขาได้ วันหนึ่งก็ต้องมีคนแย่งมึงไป เหมือนประมาณนี้นะคะ แต่แล้วเนี่ย ไอ้ความเครียดแค้นเนี่ยมันก็ไม่ได้จางหายไป ทั้งๆที่ครูอิงเป็นคนโดนแย่งด้วยซ้ำ ครูอิงตัดสินใจ ที่จะขอหย่านะคะ แต่ว่าผู้ชายท่านนี้นะคะ สามีแกก็ไม่ยอมหย่าเนาะ ด้วยที่ว่าเห็นแก่ลูก ลูกๆก็รักพ่อนะคะ แต่คนเล็กเขาไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าคนเล็กเขาเป็นเพศที่สามนะคะ เขาโดนพ่อเขากดดันมากนะคะ เขาก็เลย ค่อนข้างไม่ไม่ค่อย เอ็นดูพ่อเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ คือเขาก็อยู่กันด้วยความอึดอัดนั่นแหละนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่พูดกันเนาะ ก็คือ คุณครูอิงอ่ะก็ใช้ชีวิตแบบลำพัง เขาจะอยากทำอะไรเรื่องของเขาเลย ที่อยู่กันก็เพราะหน้าที่ของความเป็นพ่อแม่เท่านั้นเองนะ ในขณะที่เมียน้อยนะคะ ก็ยัง ทำเรื่องแบบนี้อยู่ นะ แล้วลูกชายเขานะคะ ก็ค่อนข้างสนิทในช่วงระยะเวลาที่เป็นวัยรุ่นเนาะ ก็ได้มีการเล่าให้ฟังนะคะ ว่าในช่วงระยะเวลาที่อยู่ที่ บ้านพักครูที่เป็นบ้านไม้อยู่นะคะ ที่โรงเรียนแห่งนี้เนาะ ก็คือเขาพูดกันว่ามันเป็นสถานที่เก่า แม้แต่ในโรงเรียนเองอ่ะก็ยังมีเจดีย์นะคะ เป็นสถูปเจดีย์เก่าเนาะ ทุกคนเขาก็มีความเกรงอกเกรงใจเหมือนกับว่า เขาก็พยายามไม่ทำ ไม่ทำเรื่องที่ไม่ดีต่อสถานที่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้ววันดีคืนดีเนี่ย มันก็เกิดเหตุขึ้นค่ะ คือ อยู่ดีๆเนาะ คืนหนึ่ง ในค่ำคืนหนึ่ง ช่วงประมาณ สามสี่ ทุ่มเนาะ อันนี้คือที่ลูกชายเขาเล่าให้ฟังนะ ก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิงเนี่ยค่ะ ร้องโวยวายเหมือนประมาณว่า ไม่เอาแล้ว กูไม่เอาแล้ว กูไม่ทำแล้ว กูขอโทษ กูไม่ทำแล้ว นะคะ เอ่อ คุณครูอิงเนี่ย เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะ เขาก็ตกใจค่ะ แต่ว่าไม่ได้รีบออกไปดู แต่ครูที่อยู่ข้างบ้านนะ เขาล้างจานอยู่ข้างๆนั้นเนาะ เขาเห็นค่ะ เขาเห็นเงาคนเป็นเงาผู้หญิงเนาะ ไอ้ที่เห็นว่าเป็นผู้หญิงเป็นเพราะว่า เห็นผมอะ เห็นสรีระอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้ว่าเป็นเงาของผู้หญิง ถือห่อผ้าอะไรบางอย่างสีขาวนะคะ มาวางที่ใต้ต้นจามจุรีเนาะ ซึ่งอยู่ติดกับบ้านของคุณครูอิงนี่แหละ แล้วทีเนี้ย มันคงด้วยเหตุการณ์อะไรบางอย่าง นะคะ ทำให้ครูคนเนี้ยตกใจครูที่เป็นเมียน้อยนะ แล้วก็วิ่งออกมา เขาก็เลยเห็นว่า อ้าว ครูคนนี้นี่ที่เป็นเมียน้อย แกมาทำอะไรตรงนี้ ยิ่งเห็นครูคนที่เห็นนะคะ ก็ยิ่งตกใจแล้ววิ่งเหมือนคนเสียสติเนี่ย วิ่งออกไปเลยนะคะ ทุกคนก็ได้แต่ตกใจเนาะ แล้วก็ ถือไฟฉายนะ เมื่อสมัยก่อนนะ เขาก็จะมีไฟฉายที่ใส่ถ่านนะ แล้วก็เดินฉายเข้าไปดูนะคะ ไปกับครูอิงนี่แหละ นะ ในตอนนั้นลูกชายเขาก็เดินออกไปดูด้วยนะคะ ก็เห็นเป็นห่อผ้าสีขาวนะคะ ซึ่งในนั้นเนี่ย เขาก็ไม่กล้าเปิดกันหรอก แต่ว่าพอเปิดไปแล้วนะมันเจอ เขาบอกว่ามัน มันเป็นข้าวของที่ใช้ทำคุณไสยเนาะ แล้วหนึ่งในนั้นน่ะ มันมี หุ่นเนาะ เป็นหุ่นดินปั้นน่ะ เป็นรูปผู้ชายกับผู้หญิงหันหลังใส่กัน แล้วก็เอาสาย สายสิญจน์น่ะ มาพันรอบตัวอะไรเงี้ย ในตอนนั้นน่ะ ครูอิงอ่ะ ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลย แต่ว่า บ้านของคุณครูคนนั้นที่เห็นน่ะ เขาพูดเลยว่าอันนี้คือคุณไสย แล้วคุณครูคนนั้นน่ะ ที่เป็นเมียน้อย จะต้องจงใจทำใส่ครูอิงแน่ๆ ครูอิงก็ไม่ได้สนใจหรอกค่ะ บอกว่าเออเขาจะทำก็ทำไปเถอะ อยากทำอะไรก็ทำไป ไม่ได้ ครูคนนี้เขาก็ไม่ยอมนะคะ เขาก็หอบ คือผูกพยายามไม่แตะต้องอะไรเงี้ย แล้วก็ผูกห่อผ้าไป ในตอนนั้นน่ะ เอ่อ พี่คนนี้เขาก็ลืมๆนะเหมือนมาเล่าให้เราฟังแล้วก็มาเล่าให้ฟังอีกรอบว่า เขาเอาไป จัดการเอาไปที่วัดนะคะแล้วก็ให้หลวงพ่อเนี่ยช่วยสวดถอนให้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าครูอิงเขาก็ไม่อะไรอยู่แล้วแต่หลวงพ่อนะเขาบอกบอกว่า มันไม่ได้ใช่ไม่ใช่แค่การทำให้เลิกลาทำให้เกลียดกันเท่านั้นเพราะว่าหุ่นตัวนั้นนะมันหันหลังให้กันนะคะแต่มันหมายถึงชีวิตด้วย หมายถึงการเอาชีวิตเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่อันนั้นแต่ว่าตาก็ไม่รู้นะว่ามันในนั้นนะมันมีอะไรบ้างแต่ สิ่งที่พี่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยคือมันบอกว่ามันไม่ใช่ของดีเลย มันไม่ใช่ของดีเลยแล้วพระท่านก็เอาไปจำเริญให้เนาะแต่ก็ไม่ได้บอกวิธีการว่าทำยังไงนะคะเพราะว่ามันหลายปีแล้วเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่ได้ไปที่วัดด้วยแล้วคุณครูคนนั้นน่ะก็แค่เล่าให้แม่ตัวเองฟังแล้ว ตัวเขาเองน่ะ ก็ไม่ได้ คือ ไม่ได้ใส่ใจอะตัวครูอิงอะเนาะแต่ตัวเขาอะจะไปถามเขาก็ไม่พูดค่ะครูอิงเขาไม่ยอมพูดนะ เขาก็เลยได้แต่รับรู้มาแค่นี้เนาะแล้วก็พอผ่านไปสักระยะหนึ่งนะคะ คุณครูอิงเนี่ยก็ได้พาลูกๆอ่ะย้ายมาอยู่ที่นี่เนาะแล้วก็มีอาการไม่สบายนะคะ หาสาเหตุไม่ได้ไปหาหมอหมอก็บอกว่าไม่เป็นอะไร แต่อาการนี่ก็คือ หลังจากที่กินอะไรเข้าไปแล้วทุกครั้ง ซึ่งเพิ่งมารู้ทีหลังว่า คือไปหาหมอธรรมดาไม่ได้เนี่ยก็เลยเป็นครูคนนี้แหละค่ะพาไปไปหาร่างทรงเนาะเพราะว่าครอบครัวเขาน่ะเหมือนเหมือนมันสืบทอดเชื้อสายมาถึงได้รู้จัก ไอ้พวกเล่นของอะไรพวกนี้แหละเขาก็เลยเข้าทรงให้เนาะเป็นผู้หญิงแก่ๆนะคะเป็นรุ่นยายเขานี่แหละแต่ว่าเขาเป็นเป็นคนทรงที่แบบว่าแก้ของอย่างเดียวเนาะ ท่านก็เข้าทรงแล้วก็บอกให้ว่า เออ อันเนี้ย เป็นนางไม้ ที่มาที่มาขออยู่กับ ครูอิงอะค่ะเป็นนางไม้สวย ใส่ชุดสีทองอร่ามเลยสวยมากเขาบอกว่าเขาจะมาอยู่กับครูอิง เขาปกป้องครูอิงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วสงสารเพราะว่าตัวท่านอะที่อยู่ที่ต้นจามจุรีเนาะที่ที่บ้านเก่า นะคะบ้านเก่าที่บ้านพักครูนั่นแหละเขาติดตามมาเพราะว่าเขารักที่ว่าครูอิงน่ะเป็นกุลสตรีเนาะแบบ ไม่มีปากมีเสียงอะไรประมาณนี้เราก็เกิดสงสารนะคะ ท่านก็เลยมาปกป้องเนาะทุกครั้งที่ครูอิงน่ะกินของที่ไหว้ไปแล้วเนาะก็จะเกิดอาการไม่สบายเพราะว่า ทุกครั้งอ่ะท่านก็จะกินกับครูอิงด้วย แล้วการที่ครูอิงไปกินของไหว้แล้วเท่ากับท่านอ่ะไม่ได้กิน ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือที่สิ่งที่ร่างทรงบอกเนาะอันนี้ใช้วิจารณญาณนะคะ ทุกคน เล่าสู่กันฟังเฉยๆเนาะ อ่า อันนี้ พอเขารับรู้มานะคะ เขาก็ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขเนาะเหมือนประมาณว่าแล้วต้องรับเขายังไงไม่ต้องรับ ไม่มีพานไม่มีอะไรทั้งนั้น เขาแค่อยากอยู่กับตัวครูอิง อยากคุ้มครองเหมือนกับว่า ถ้าคุณเชื่อเรื่องอชาติอดีตชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกว่าเขาเคยดูแลกันมาก่อน เขาก็เลยอยู่ตามดูแลมาจนถึงทุกวันนี้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ตาก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่า ก็ อยาก ก็เป็นจริงดังนั้นนะคะ คือเวลาที่บ้านตาไหว้เจ้านะ เราก็จะเอาของที่เราไหว้เจ้านะคะ แบ่งปันเพื่อนบ้าน ซึ่งจะไม่มีบ้านหลังนี้คือบ้านของครูอิงเนาะ เพราะท่านบอกไว้เลยว่าถ้าไม่สามารถกินได้ให้เอาไปให้คนอื่น นะคะ ลูกๆเขาก็ไม่ได้อยู่แล้วเนาะเขาก็เลยไม่ได้รับไว้ แล้วเราก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอ๋อมันมีเรื่องนี้อยู่นะคะตาก็เลยเอามาเล่าให้ทุกคนฟัง เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เมียน้อยทำของใส่เมียหลวงนะคะ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้เนาะก็ ความดีมันย่อมสยบนะคะ จุดจบของเมียน้อยน่ะหรอ ก็เสียของรักไปนั่นแหละค่ะ เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาก็ไม่พอค่ะ เขาก็ไปเล่นสนุกตีเคอรี่อะไรประมาณนั้นนะคะ เธอก็ต้องเป็นโสดต่อไปและไปหาสามี ตอนนั้นตาก็ถามพี่เขานะคะว่าแล้วครูที่เป็นเมียน้อยเนี่ยเขามีชีวิตเป็นอยู่อย่างไร เขาก็ตอบกลับมาว่า มันก็ไม่เป็นไงหรอก มันก็ เลิกกันแล้วก็ไปมีใหม่ เหมือนประมาณว่าก็มีสามีใหม่ แต่ก็ไม่พ้นไปไปมีสามีคนอื่นเนาะ แล้วก็ต้องลาออกจากโรงเรียนเพราะว่าทำผิดกฎหลายอย่างนะคะผอ.เขาก็ไล่ออกนะคะ แล้วก็มีประมาณนี้แหละค่ะ ก็ถือซะว่ามันเป็นเรื่องของเวรกรรมเนาะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ติดต่อกัน ไม่ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นยังไงแล้ว เรื่องก็มีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ฟังเมาส์มอยนะ อ่าอีอันสีเหลืองนั่นน่ะ อันนั้นนะคะตาพยายามหยดน้ำแล้วเนาะ แต่ว่ามันไม่กลมนะคะ มันก็เลยเป็นทรงนั้นนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ อย่างน้อยเราก็ทำดอกสวยจริงปะล่ะ นี่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับเรื่องเล่า ฟังเรื่องเล่ากันสนุกๆนะคะ สวัสดีค่ะ